มันไม่ให้เข้มเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นกินกับข้าวนะคะ เราทำเป็นกินกับแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าช่องอ้อยสาวอีสานคนเชียงรายนะคะ วันนี้น้องอ้อยจะพามาทำนี่ค่ะฮวกขั่วแฮ่มไก่นะคะเนาะนี่เบิ้งไก่ของเฮา ขั่วแฮมไก่ดำกำลังพอดีพอดีบ่เหนียวเกินไปนี่นะคะพูนนะเบิ้งสวนสมุนไพรของเฮาเนี่ยค่ะ พูนใบหาแฉกก็มีนะค่ะพูนต้นบักใหญ่หนึ่ง อยู่อยู่ข้างหลัง <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่าอ่าหรือว่าจะมาวอทางน้องอ้อยอื่นจะมาวอนะคะเนาะแล้วก็ใส่ใบสนขั่วแฮมของเฮาจะเป็นจังไดเดี๋ยวตามไปชมเลยค่ะ แจ็คมานั่งอย่างเนาะพักกันมานั่งตากแดดอ่ะง่ายมองค่ะง่ายมองเดี๋ยวขอเก็บผักก่อนเด้อจ้าเด้อ อืม เก็บสดๆไปเลยค่ะพี่น้อง เด็ดจริงๆไปเลยให้มันแตกหยอดไม้นะคะเนาะจึ๊บ หักไปเลยนะคะ ต้องใส่หลายสองหยอดพ่อ แล้วเราเก็บมันแตกไม้นะคะเนาะ หอมค่ะหอม แล้วก็กะเพรา อืม อ่ะ ใส่ผักหลายๆกระแสบเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ยชอบผัก ชอบผักหลายๆพี่น้องนะอุ้ยสุดยอดผักเข้าเดี๋ยวไปเอาข่าตะไคร้กันเนาะจ๊ะเนาะอืม
นะพี่น้องทำการเผาขนก่อน เผาขนกันเด้อพี่น้อง มาค่ะพี่น้องคั่วไก่ก่อนนะคะ ขอหั่นไก่ก่อน อุ้ยเนื้ออ่อนๆพี่น้อง ไม่น่าจะเหนียว อืม
วางแห้งหมดขอไป อืม นี่น้อง นี่ค่ะ เอฟ ซี น้องอ้อยสิพา เอฟ ซี มาล้างไส้ไก่เนาะค่ะเนาะตัดแล้วเอาตอกนะคะดัน ดันนี้นะมันจะปีนของมันเองมันจะพลิกกลับออกมานะคะเนาะ อืม นี่ค่ะ ชึบ แล้วเขาก็ถอด อืม นี่ก็ล้างค่ะ เติมน้ำล้างจักน้อยเวลาหูดออกมันหูดง่าย อืม อืม ล้างสะอาดสะอาดเด้อจ้ะเสียดายใส่ไก่อร่อยเด้อจ้าทำความสะอาดดีๆ อืม อันนี้ก็ตัดท่อน แล้วก็ล้าง อืม อืม ปีน ใส่แล้วกลับด้านนะคะนี่ ใส่ไปเลย นี่จ้ะใส่ไปกลับด้าน อืม ล้างค่ะพี่น้อง อืม เหลือแต่ไก่ แล้วก็พาเลยจ้ะพี่น้องค่ะ ไก่บ้านนี่มันมันจะบ่หลายนะจ๊ะเนาะ ผ่า แบบนี้นะคะ ผ่าประมาณนี้แล้วก็ฉีก มันจะเห็นเป็นถุงอีกชั้นหนึ่งนะคะเนาะอันนั้นคือกระเพาะอาหารมันเนาะค่ะอืมแล้วก็ปีนออกมาเลย รับออกมาเลยแล้วก็คอยแล้วคอยหลอกออกนะจ๊ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมสะอาดค่ะสะอาด นี่ค่ะก็ลอกอีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็ทิ้งไปเลยค่ะเออ อันนี้ก็พาไป ทำความสะอาดอันนี้ใช้มีขูดเล็กน้อย ตัวปลายมันนี่เนาะค่ะเนาะ อืม อืมเรียบร้อยไก่ของเฮาพี่น้อง นี่เสร็จแล้วค่ะไก่ของเรา อืมน่าจะพี่น้องทีนี้ก็เป็นเครื่องแกงของเฮาเราอาจจะตำพริก มีพริกแห้งนะคะใส่ตามความชอบเลยค่ะเผ็ดชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามความชอบเลยนะคะแล้วก็จะมีกระเทียมกับหอมแดงระหว่างข่ากับตะไคร้นี่น้องอ้อยก็จะ ทุบเอาแล้วก็หั่นแว่นเอานะคะเนาะแล้วก็ตะไคร้ก็จะทุบเอาแล้วก็อ่าใบมะกรูดนี่ก็บิดใส่ในกระทะเอาเนาะจ้ะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราขอตำเครื่องแกงกันเด้อพี่น้องแล้วก็ใส่กะปิน้ำจักน้อยเด้อค่ะเด้อผมเพิ่มความนัวนะจ๊ะเนาะใส่ละกะปิน้องอ้อยหากะปิก่อนเด้อค่ะถ้าบ่มีก็ใส่ปลาร้าแทนได้นะจ๊ะเนาะอ่าก็แล้วแต่ความถนัดหรือความชอบของแต่ละบุคคลแต่ละท่านเนาะจ๊ะเนาะอ่าน้องอ้อยขอตำเครื่องแกงก่อนเด้อพี่น้องค่ะอืมคุณผักของเฮา เดี๋ยวนะใบอีหยังสมุนไพรไทย <laughs> อ้าวน้องอ้อยตำเครื่องแกงก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องจะใส่ พริกแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะนี่ใส่ไปจักน้อยก่อน พอดีกะปิน้องอ้อยไม่น้องอ้อยกับว่าใส่นะจ๊ะเนาะอ่ะเดี๋ยวตำพริกให้ละเอียดก่อน ใส่หอมแดง กับกระเทียมนะคะเนาะตามพร้อมกันไปเลยนะจ๊ะ อ่ะค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราตำละเอียดแล้วเดี๋ยวเราเอาไปพัดเครื่องแกงกันนะคะเนาะ มาพี่น้องเครื่องแกงเสร็จแล้ว ฝนจิตกแล้วพี่น้องร่มมาใส่หลักกับไฟหน่อย อ่ะ ไปเช็คค่ะจุดไฟค่ะ ระหว่างที่รอกระทะร้อนพี่น้อง ยอมใจทำอาหารอร่อยก่อนจังหน่อย เมียง นี่นะคะใส่น้ำมัน จักหน่อยใส่น้ำมันพี่น้อง เอา น้ำมันหมดน้ำมันหมด ให้มันมันจักหน่อยพี่น้อง ใส่เครื่องแกงนะคะ อืม อืมเนาะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยพี่น้อง อืม ใส่กะปิด้วย สีฟ้าแดงเนาะค่ะน้อยใส่ ใช้สำหรับผัด สักครึ่งช้อนโต๊ะพอ อืมหอมแล้วหอมแล้ว เอ้ยน้ำลายไหล หิวน้อยหิวเข่า รู้สึกจะหิวเข่าหลายกว่า อืมผัดกะปิให้หอมค่ะกับหอมกระเทียมเฮา อืม ก็ใส่ข่าตะไคร้ค่ะ น้อง นี่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ใส่นี้ด้วยค่ะ อ่า ผงกะหรี่ นี่มีผงกะหรี่จักน้อยพี่น้อง เพราะว่าอย่างที่ น้อยบ่มีขมิ้นใส่ผงกะหรี่น้ำก็ได้ใส่แล้วก็ถ้ามีขมิ้นเข้าก็ใส่ขมิ้นน้ำก็ได้เนาะค่ะเนาะ น้อยบ่มีแต่ว่าน้อยก็ใส่ผงกะหรี่แทน อืม อ้าวไก่ของเราลงไปเลยจ้า ที่สำคัญอย่าลืม น้ำล้างโคกเข้าพี่น้องชวดลงไป อืม อ๋อใส่ยังพี่น้องใส่ยัง ผงนัว จวด ใส่หลายเสียบหลาย ผงปรุงรสของเฮาจักน้อยพี่น้อง อ๋อ ตุ้นไว้นี่ค่ะตุ้นไว้นี้ ใส่อีกจักน้อยพี่น้องน้ำ น้องอ้อยขอใส่น้ำตาลจังน้อยนะพี่น้อง ค่ะ น้ำตาลนิดนึงสำหรับท่านที่บ่มักหวานบ่ใส่ก็ได้เนาะค่ะแต่น้องอ้อยก็ขอเอาติดหวานนิดนึง อ่าครึ่งช้อนโต๊ะ ชีวิตเราจะขาดหวานไม่ได้ อ่า ตุนจนน้ำน้ำง่วนจักหน่อยเขาก็จังใส่ผักลงไปเนาะค่ะเนาะอืมปิดฝาตุนไว้นิดนึง มาพี่น้องน้ำง่วนในระดับหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูอือหือ บอกเลยว่า อืม อืมไก่นุ่มพี่น้องเบิ่ง อืมไตครับพี่น้องนะหัวใจค่ะหัวใจ นี่ ไข่อร่อย อ่าตับใส่พี่น้องค่ะทีนี้พองวนในระดับหนึ่งแล้วเฮาก็ใส่นี่ลงไปเลยค่ะ ใบโซนเฮา สมุนไพรไทย <laughs> ใบยี่หร่าเพิ่มความเผ็ดร้อน ใส่เป็นใบเลยค่ะแล้วก็ไผ่กะเพราลงไป ใบมะกรูดด้วยอ่ะใส่ไปเลยพี่น้องอืมผักเข้าหลายค่ะผักเข้าหลายใส่ไปค่ะ อืมหอม บอกเลยว่าหอม ชืบผัดค่ะพี่น้องผัด อือหือ ไก่หนึ่งตัวเน้นเน้น เน้นสมุนไพรเลยจ้ะ <laughs> อือหือ หอมใบจันกับใบกะเพราขนาดพี่น้อง ทีนี้ เฮากับผัดจนมันเกือบเกือบแห้งเนาะค่ะน้องบ่ถึงกับอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะถ้าเฮาชอบแบบมีน้ำคลุกคลิกแบบน้อยแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่านี่น้อยตุ๋นบ่โดนเพราะว่ามันเป็นไก่นุ่มเนาะจ้ะมันจะบ่เหนียว อืม แต่สำหรับท่านใดชอบแฮมๆตามชื่อของมันคือคั่วแฮมก็คือคั่วแบบแห้งๆนะคะเฮาก็คั่วไปอีกพัดไปอีกนะจ๊ะนี่สำหรับน้องอ้อยขอให้คั่วไปอีกจักน้อย อืม สูตรนี้นี่ บ่แหย่ค่ะ แต่ว่าเราก็ คั่วให้มันแห้งแล้วก็ให้ให้พวกเครื่องปรุงพวกซอสเนี่ยเข้าไปเคลือบในเนื้อไก่เนาะค่ะเนาะ อืม มาพี่น้องได้เวลา ชึบ อืม ป๊าดเถอะ บ่แซ่บไปหาหมออีกแล้วพี่น้องบ่แซ่บไปหาหมอ อืมเอาแบบแห้งๆนะคะ นี่มาแล้วค่ะพี่น้องมืดบ่ มืดปะจ้า นี่พอดีฝนจะตกมันก็เลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อยนะคะเนาะ นะพาพาพี่น้องมากิน ขั่วแฮ่มไก่สูตรน้องอ้อยนะจ๊ะเนาะ อ่ามีอีกหลายสูตรสำหรับขั่วแฮ่มไก่มันมีหลายสูตรนะจ๊ะแล้วแต่อ่าอ่า เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนี่จะเอาไปปรับปรุงพลิกแพลงก็ได้นะคะเพราะว่าอ่าอาหารของเฮาเนี่ยมันบ่ตายตัวนะคะมันอยู่ที่ความชอบของแต่ละท่านหรือรสปากของแต่ละคนนะคะเนาะอ่าไปค่ะไป เอ้าฝนตกแล้วพี่น้อง อืม เมนูนี้บ่มีผักกินกับเด้อจ้า นี่มาแล้วค่ะพี่น้องคะ ขั่วแฮ่มไก่สูตรน้องอ้อยนี่บอกเลยว่าแซ่บอร่อยนะคะเนาะถ้าถ้าเฮามีผงกะหรี่หรือขมิ้นใส่เข้าไปมันจะเพิ่มความหอมความกลมกล่อมเข้าไปอีกเนาะค่ะเนาะแล้วก็น้องอ้อยใส่กะปิเข้าไปกะปิฝาแดงเนาะค่ะเนาะ ถ้าอีหยังบ่ฮู้อะฝาแดงไปเบิ่ง <laughs> เพราะว่า ไอ ตัวกะปิมันจะช่วยให้รสชาติกลมกล่อมแล้วก็ อ่าเข้มกลมกล่อมนะคะเนาะอืมจะมีความเค็มนัวนะคะเนาะ อืมไก่ดำนะคะ น้องอืม มันเพราะว่าน้องอ้อยบ่เฮ็ดเข้มเกินไป เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นกินกับข้าวนะคะ เราทำเป็นกินกับแกล้มค่ะ <laughs> แม่นว่าจ้าอืม ฝนกำลังรินพอดีบ้านน้องอ้อยฝนตกรินอ้อยๆ นี่ค่ะ แบบ หอมใบกะเพราใบยี่หร่า ใบมะกรูดตะไคร้โอ้สมุนไพรเฮา เอาอ้อยคือจากหัว อ้อยคือจากหัวผู้เดียว บ่แม่นกินพิษติ บ่แม่นเข้าใจว่าเป็นใบยี่หร่าบ่พี่น้องบ่กินสมุนบ่แม่นกินสมุนไพรหาแสกบ่พี่น้อง นั่งอยากหัวอยู่ผู้เดียวอ่ะแซ่บแซ่บนำกันค่ะพี่น้องค่ะนี่ อืม ไก่บ่เฒ่ามันเหนียว อืม ทำไมไก่บ่เฒ่ามันเหนียว <laughs> ไก่บ่เฒ่ามันบ่เหนียวเออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอ่ะไปแล้วค่ะ อ่ะจักบาทก่อน ค่ะ เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ หมักแล้ว เมนูนี้มันอารมณ์ดีนะจ๊ะเนาะ เมนูอารมณ์ดีเพิ่นว่า อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าที่ติดตามน้องอ้อยนะจ้า สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ